ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเสร็จจากนั้นทุกท่านนะครับได้นำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วยการปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีการประกอบบุญญกริยานะครับผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย จากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายสังฆทานครับโดยมีกัลยาณมิตร สุนภาและครอบครัวสมทรัพย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดนะครับมีกัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรสมบัติวงศ์เกษมสิริเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ พร้อมกันนี้นะครับคณะท่านประธานได้น้อมนำผ้าป่าอัญเชิญไปยังแท่นที่ด้านหน้าอาสน์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยมีผู้แทนของคณะพระอาจารย์พระบุญชัยปุญญโชติโกคุณพ่อวิเชียรคุณแม่ลัดดาและกัลยาณมิตรภักตราบุญญผลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะท่านประธานและสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ต่อด้วยพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับซึ่งเป็นการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธและมีชาวท้องถิ่นนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันซึมซับรับเอาวัฒนธรรมชาวพุทธที่งดงามด้วยการมาประกอบบุญญกริยาร่วมกัน รวมไปถึงนะครับยังมีการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วย จากนั้นนะครับพระอาจารย์วสุนะครับภูรินาโคได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาแนะนำเทคนิคการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นให้แก่ชาวท้องถิ่นด้วยครับ ภาคบ่ายนะครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์สาราวุธวุฒศิโลเรื่องดอกชบาไม่เคยอิจฉาดอกกุหลาบ นี่ก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นนะครับณวัดพระธรรมกายจอร์เจียสหรัฐอเมริกาครับ